ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Dancing Block นะครับ เป็น แอปที่เกี่ยวกับการเต้นนะครับ ดูมันเต้นครับ เอ้ยไม่ใช่ดูคุณเต้นครับ คุณกายครับ อันนี้ นะครับ วิธีเล่นของมันก็คือครับ ดูนะครับ นี่ให้ใส่เพลงลงไปครับ ผมก็จะเปิดเสียง ที่ไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นครับ วิธีเนี่ย สมมุติเนี่ยคุณถาม คุณทุกคนอยากจะรู้นะครับว่า เอา skin ทำยังไงครับ มาครับนี่ครับ กดที่โหลดครับ แล้วก็ กดพิมพ์ชื่อตัวละครนั้นครับ ต้องเป็น ID แท้เท่านั้นนะครับ นะครับ นะครับ จากที่เห็นเมื่อกี้นะครับ มันคือการเต้นครับอย่างเท่เลยครับ ก็ผมก็จะปิดเสียงก่อน ก็ประมาณว่ามันเป็น นะครับเนี่ยสมมติคุณใส่เพลงที่ผมบอกไปนะครับ ก็เต้นกันนะครับ เต้นกันให้มันครับ หรือว่าจะเอาแชร์ใส่ให้เพื่อนคนอื่นดูครับ ก็ เฟี้ยวเลยครับ ถ้าเป็นผมผมก็ว่ามันนะมีฟรี ฟรีนะฟรีแล้วก็ฮิปฮอปขับ ซาเลสซาเล้งทุย นะครับ จากที่คุณเห็นเมื่อกี้นะครับว่าทำไมมีอะไรกระพริบกระพริบนะครับก็เพราะว่ามัน มีโฆษณาครับมัน กวนสุดๆนะครับ สำหรับคนที่บอกว่าพี่เอ็มได้ไหมพี่เอ็มได้ไหมครับ ครับ ครับก็ได้ครับ เมื่อคุณเปลี่ยน skin ข้างล่างก็จะมีข้างล่างก็จะขึ้นนะครับ ข้างล่างก็จะขึ้นเหมือนกัน ครับ นะครับ ก็ ขอจบ รายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ